ของนักปั่นทั่วประเทศนะครับแห่ร่วมปั่นจักรยานทางไกลนะครับ Le Trip Thailand by Tour de France พังงา 2022 ครับ ที่อนุสรณ์สถานสึนามิเรือต813 เขาหลักนายจำเริญทิพยพงษ์ธาดาผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาครับพร้อมด้วยรองผู้อำนวยการอาวุโสสำนักการส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการหรือว่า TCEB และรองผู้ว่าด้านการสื่อสารตลาดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกันปล่อยตัวนักปั่นจักรยานในการแข่งขันจักรยานทางไกลระดับโลก Le Trip Thailand by Tour de France พังงา 2022 ซึ่งบรรยากาศนะครับก็มีนักปั่นนะครับทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเข้าร่วมชิงชัยกว่า 100 คนครับ
ในระยะทางนะครับกว่า 75 กิโลเมตร และ ขออภัยครับมี 2 ระยะทางนะครับ มีแบบ 75 กิโลเมตร และ 145 กิโลเมตร เข้าเส้นชัยที่ถนนสายวัฒนธรรมเมืองเก่าตะกั่วป่า ซึ่งในเส้นทาง 145 กิโลเมตร มีไฮไลท์อยู่ที่การพิชิตเนินเขา King of Mountain 3 จุด ระยะความชันรวม 1,983 เมตร และ King of Sprint อีก 1 จุด ชิงรางวัลสุดพิเศษเสื้อลิขสิทธิ์แท้จากทัวร์เดอฟรองซ์และผู้ชนะแต่ละประเภทจะได้เข้าร่วมการแข่งขันครั้งต่อไปที่จังหวัดพิษณุโลก ขณะที่หลังจากการมอบรางวัลให้กับผู้ชนะแต่ละประเภท ทางผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้มอบธงเจ้าภาพจัดการแข่งขันครั้งต่อไป ให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งจะจัดการแข่งขันในเดือนธันวาคม 2565 ครับ